อย่าแสวงหาการเจิม ที่ทำให้ท่านสูงขึ้นอย่าแสวงหาการเจิมที่จะทำให้ท่านเป็นคนพิเศษมากขึ้นอย่าแสวงหาการเจิมที่ท่านจะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชถ้าท่านแสวงหาการเจิมของพระเจ้าด้วยท่าทีแบบนั้นท่านกำลังเปิดช่องให้ผีวิญญาณชั่วเข้าแทรกแซงที่ทำให้ท่านมีวิญญาณของความหยิ่งยโสและจะทำให้ชีวิตของท่านไม่เป็นที่พอพระทัยเกิดผลประเดี๋ยวประดาวสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยและนี่คือกลอุบายของมารซาตานที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าและพระเจ้าเร้าใจผมให้มาเตือนพี่น้องครับอย่าแสวงหาการเจิมแต่จงให้การเจิมแสวงหาท่านการเจิมที่แท้จริงไม่ใช่ทำให้ท่านสูงขึ้นแต่ทำให้ท่านสะอาดมากขึ้นไม่ได้ทำให้ท่านเป็นคนที่พิเศษแต่เป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ในพระวจนะของพระเจ้าการเจิมคือการชำระเพื่อสู่การรับใช้เมื่อพระเจ้าต้องการจะใช้ชีวิตของใครชีวิตของคนเหล่านั้นจะมีการเจิมเพื่อทำไมเพื่อถูกแยกออกเพื่อถูกชำระเพื่อถูกตีตาว่าเขาถูกชำระแล้วพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเขาและพระวิญญาณจะไปอยู่กับเขาและเริ่มต้นทำงานในชีวิตของเขาในพระวจนะของพระเจ้าอพยพบทที่สี่สิบข้อสิบสามเมื่อพระเจ้าต้องการที่จะใช้อาโรนพระเจ้าบอกโมเสสจงเจิมเขาและชำระให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะเป็นปุโรหิตผู้ปฏิบัติเราในอพยพบทที่ยี่สิบแปดข้อสี่สิบเอ็ดบอกไว้ว่าอย่างนี้แต่จงเจิมอาโรนพี่ชายของเจ้าและบุตรชายของเขา ด้วยเครื่องยศแล้วเจิมสถาปนาและชำระเขาให้บริสุทธิ์เพื่อให้เขาเป็นปุโรหิตผู้ปฏิบัติเราดังนั้นการเจิมคือการที่เราจะสะอาดเพื่อที่เราจะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อรับใช้พระเจ้าไม่ได้ทำให้ท่านสูงขึ้น ไม่ได้ทำให้เป็นคนพิเศษมากขึ้นและไม่ต้องไปแสวงหาการเจิมจากมือของมนุษย์ใดๆพี่น้องครับถ้าท่านไปแสวงหาการเจิมจากมือของมนุษย์ก็จะไม่ได้อะไรเลยหรืออาจจะได้ผีแทรกแซงจากการวางมือเหล่านั้นเพราะอะไรพี่น้องครับถ้ามนุษย์เจิมมนุษย์ได้จริงตามใจปรารถนาของเขา เขาควรจะเจิมลูกสามีภรรยาครอบครัว สมาชิกในโบสถ์ของเขาตามใจเขาให้ได้ก่อนแต่เขาทำอย่างนั้นไม่ได้หลายคนอ้างเรื่องราวของเอลียากับเอลิชาพี่น้องครับ เอลิชาพระเจ้าเป็นผู้เอ่ยชื่อว่าเอลียาเอ๋ย เมื่อวาระของเจ้าใกล้หมดจงไปเจิมเอลิชาเอลียาถึงไป นั่นคือสิ่งที่ชัดเจนมากๆในพระวจนะของพระเจ้าดาวิดอยู่ที่ทุ่งนาไม่ได้แสวงหาการเจิมแต่พระเจ้ามีแผนการพระคัมภีร์บอกเราค้นพบผู้ที่จะทำตามใจของเรานู่นอยู่ทุ่งนาแม้แต่ซามูเอลคิดก็ผิดนะจะไปเจิมเอลีบุตรชายคนโตเพราะรูปร่างสูงใหญ่แต่พระเจ้าบอกนู่นอยู่ทุ่งนา พี่น้องครับ ต่อให้เอลีต่อให้ ซามูเอลวางมือบนเอลี ไม่มีการรับรองของพระเจ้า แต่ถ้าเป็นรับด้วยใจเย่อหยิ่งยโส เกิดความอิจฉา เปิดช่องให้ผีวิญญาณชั่วทำงาน แต่นู่นการเจิมของพระเจ้าตามหาดาวิด สิ่งที่ท่านต้องทำคืออะไร สิ่งที่พี่น้องต้องทำ คือการดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า เปลี่ยนแปลงชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้า ให้ชีวิตของท่านเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า แล้วการเจิมของพระเจ้าจะตามหาท่าน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่พี่น้องจำเป็นต้องมีความเข้าใจ การเจิมของพระเจ้าจะตามหาท่าน เมื่อท่านมีชีวิตของ ที่พระเจ้าพอพระทัย ถ้าท่านมีชีวิตที่พระเจ้าโปรดปราน เหมือนนางมารี เป็นหญิงพรหมจารี พระเจ้าจับ ต้องดูพวกเขาดูพวกเราทุกคนว่าเราใช้ชีวิตแบบไหน พี่น้องอย่าถูกล่อลวง หลายคนใช้คำว่าเจิมเพื่อเรียกคนให้ไปงาน หลายคนใช้คำว่าเจิมเพื่อให้เป็นที่ยอมรับว่าตัวเองสามารถถ่ายทอดสิ่งพิเศษให้ได้ มันคือการถ่ายทอดวิญญาณความเย่อหยิ่ง มีปัญหาเยอะแยะมากมาย ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการรับไฟ รับไฟแล้วสูงขึ้น รับไฟแล้วเป็นคนพิเศษ แต่ไม่รับพระวจนะของพระเจ้า จบเลย ต้องเติมพระวิญญาณบ่อยๆ ต้องเติมพระวิญญาณ ต้องเติมเติมทำไม พระวิญญาณอยู่กับเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเติมแต่ต้องยอมจำนนต่อพระวิญญาณ พระวิญญาณในพระวิหารเปรียบเสมือนคันประทีป ที่อยู่ใน พระวิหารมีทำไมครับ มีอยู่เจ็ดช่อ ช่อเอกคือวิญญาณขององค์ยาเวห์และมีอีกหกลักษณะ มีอีกหกลักษณะที่เราต้องยอมต่อพระวิญญาณให้พระองค์เคลื่อนไหวในชีวิตของเรา พระวิญญาณจะเป็นผู้นำสติปัญญาความรู้ความยำเกรงพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้ามายังชีวิตของเรา พระวิญญาณเป็นแหล่ง ที่จะนำทุกสิ่งจากสวรรค์ เราไม่ต้องเติมพระวิญญาณ เราต้องยอมพระวิญญาณ และพระวิญญาณจะเป็นผู้เคลื่อนไหวในเรา และจะเป็นผู้ประทานสิ่งที่มาจากสวรรค์ให้แก่เรา เหมือนแซมสัน พระวิญญาณสวมทับเขาด้วยกำลัง พระวิญญาณอยู่กับแซมสันแล้ว แต่ลักษณะของพระวิญญาณที่ทำงานในวันนั้นได้สวมเขาทับเขาด้วยกำลังที่เขาขาด พระองค์สามารถเติมกำลัง พระองค์สามารถเติมสติปัญญา พระองค์ พระองค์สามารถเติม สิ่งที่เราขาดให้แก่เรา เพราะพระองค์อยู่ภายในเรา เราต้องยอมให้พระองค์ชำระชีวิตของเราให้สะอาด เราต้องยอมต่อพระวจนะของพระเจ้า เพราะพระวจนะของพระเจ้าคือพระแสงของพระวิญญาณ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ ที่อยู่ในมือของพระวิญญาณ ที่จะริดที่จะตัดที่จะทำลายป้อมปราการความคิดที่ไม่ถูกต้องของศัตรู สองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสี่ข้อห้า เตือนเราอย่างชัดเจน จะมีงานของผีวิญญาณชั่วที่ทำงานในคริสตจักรในชีวิตของคริสเตียน อาจารย์เปาโลจึงเตือนคริสตจักรของพระเจ้าถึงสามปลอม ข่าวประเสริฐปลอม พระเยซูปลอม และพระวิญญาณปลอม หรือวิญญาณใดๆที่ปลอมเป็นทูตของแสงสว่าง ดังนั้นการที่เราเปิดใจรับวิญญาณอะไรก็ตาม การวางมือที่รับการไหลอะไรก็ตาม ที่ไม่ได้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า มันคือโอกาสเปิดให้ผีวิญญาณชั่วเข้าโจมตีแทรกแซงในชีวิตของท่าน จากพันธกิจที่ผมทำมาเจ็ดปี สามปีแรก ก็ขับผีรักษาโรคตื่นเต้น แต่ทำไมคนนี้กลับมาป่วย ทำไมชีวิตการรับใช้มีปัญหา ทำไมขับผีแล้วผีตัวนี้ออกแต่ไอตัวใหญ่ไม่ออก ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมชีวิตของคนคนนี้มันถึงจมกลับไปเป็นเหมือนเดิม พี่น้องครับ พระเจ้าเปิดเผยสำแดง ภาษาแปลกๆที่ไม่ได้เป็นของพระเจ้า การเจิมที่เขาไปแสวงหาไฟแปลกๆปลอมๆที่เขาไปรับที่คิดว่าจะช่วยเขา พี่น้องครับ สำแดงออกมา มีการปลอมปนในชีวิตผ่านคำสอน หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของการเจิม ทำให้ชีวิตของท่านมีปัญหา และผมมาเตือนในฐานะคนยามของพระเจ้า ผมเตือนแล้ว มีหลายคนรู้แต่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเองเมื่อก่อนก็คิดแบบนั้น พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ มันมีฟาริสีแบบ ผู้รู้พระคัมภีร์ รู้และเย่อหยิ่งยโส และมันมีฟาริสีของฝ่ายวิญญาณที่คิดว่าตัวเองเจ๋งเก่งในฝ่ายวิญญาณ และไม่ยอมกลับใจ พี่น้องครับ เราต้องระวัง ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้า คนที่เผยพระวจนะ เทศนาสั่งสอน คนที่ทำการอัศจรรย์ คนที่ขับผีวันสุดท้าย จะมีบางคนที่พระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้า และเมื่อพระเจ้าเปิดเผยกับผม เห็นต่อหน้า สู้กันมาตลอดสามปี เฮ้ย ไม่ได้ ต้องเตือน และผมพยายามเตือนเรื่อยๆ แต่วันนี้ผมเอาคลิปนี้ออกมา เตือนตรงๆ อย่าแสวงหาการเจิม งานของผมปัจจุบันจะไม่มีการเจิมใดๆ ทั้งสิ้น จะไม่มีหลักสูตรพิเศษเร่งรัดพี่น้อง มีแต่พระวจนะของพระเจ้า มีแต่พระวิญญาณ และท่านต้องยอมจำนนต่อพระวิญญาณ บนพระวจนะของพระเจ้า และพระเจ้าจะเป็นคนแตะ คนสัมผัส คนหนุนใจ คนปลดปล่อย คนเสริมกำลัง คนนำการเจิมมาถึงชีวิตของท่าน ไม่มีใครเคยวางมือบนศีรษะของผมเลย มีแต่การที่ยอมจำนนและพระเจ้าสำแดงและถูกชำระและถูกปลดปล่อยไปตอนอายุ ยี่สิบ แต่โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าให้ผมเรียนรู้จากสงครามฝ่ายวิญญาณ เรียนรู้จากสิ่งที่ต้องสู้ การขับผีกับสงครามฝ่ายวิญญาณคนละเรื่องแตกต่างกันนะครับ การขับผีเป็นหมายสำคัญการอัศจรรย์ฤทธิเดชพระนามผ่านข่าวประเสริฐ ต่อให้ท่านไม่มีความรู้เรื่องราวของพระเจ้า ท่านก็ทำได้ เพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิอำนาจในข่าวประเสริฐ แต่สงครามฝ่ายวิญญาณท่านจำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ มีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ มีพระวจนะของพระเจ้า คือพระแสงของพระวิญญาณ หลายคนก้าวข้ามขอบเขต หลายคนถูกล่อลวงด้วยวิญญาณความเย่อหยิ่ง ไม่ได้เรียนพระวจนะ ไม่ได้ใส่ใจพระวจนะ แต่เอาขับผีรักษาโรคนำหน้า และตั้งตัวเองเป็นอาจารย์สอน ตั้งตัวเองเป็นสถาบันต่างๆ จนสุดท้าย เต็มไปด้วยผีครับ เต็มไปด้วยผี เพราะมันเกินขอบเขตของสิทธิอำนาจ ในสงครามฝ่ายวิญญาณ เราไม่พูดถึงการปลดปล่อยแบบขับผีทั่วไปนะครับ ในสงครามฝ่ายวิญญาณ สิทธิอำนาจและฤทธิเดชเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน สิทธิอำนาจคือขอบเขตที่เราจะใช้ฤทธิเดชได้ เมื่อพระเยซูเริ่มต้นทำพันธกิจ พระองค์ทำพันธกิจโดยใช้ฤทธิเดชของพระองค์ในดินแดนอิสราเอล นั่นคือขอบเขตของสิทธิอำนาจ แต่เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์บอกฤทธิเดชของพระองค์จะออกไปทั่วโลก จะเทออกไปยังคนทั่วโลก ดังนั้นฤทธิเดชถ้าเปรียบภาพง่ายๆ เปรียบเสมือนไม้กวาด พระเจ้าประทานไม้กวาดคือกำลังความสามารถที่เราจะไปทำความสะอาดไม้กวาดไม้ถูหรือดาบที่เราจะไปสู้ศัตรู แต่พระเจ้าบอกว่าจงเอาฤทธิเดชเนี่ยออกไปสู้เฉพาะเมืองเยริโค ออกไปสู้เฉพาะห้องรับแขก เอาไปทำความสะอาดเฉพาะห้องนี้นะ แต่ไอเราเกิดความเย่อหยิ่งถูกล่อลวง ก็จะเอาฤทธิเดช จะเอาไม้กวาด จะเอาสิ่งที่พระเจ้าใช้เราเวลาเนี้ย อยากจะไปกวาดทั้งโลก อยากจะไปทำทั่วประเทศ อยากจะไปสู้ไม่เอาเมืองเยริโคแล้วจะไปเมืองไอ จะไปเมืองฟิลิสเตียด้วย เพราะพระเจ้าอยู่กับฉัน ก็เอาฤทธิเดชของพระเจ้า ไปใช้นอกสิทธิอำนาจ พี่น้องครับ อย่างดีคือพระเจ้าทำแต่พระเจ้าลงโทษ เหมือนใครครับ โมเสส พระเจ้าบอกโมเสสสั่งหินนะ โมเสสตี มีปัญหากับพระเจ้า อย่างดีเลยนะ พระเจ้าสอนเลยนะครับ อย่างดีคือ เฮ้ย เมื่อทำออกนอกลู่นอกทาง พระเจ้าทำการอัศจรรย์เหล่านั้น เพราะพระคุณ ต้องกลับมาเช็ค แต่อย่างเลวร้าย เมื่อไปทำพระเจ้าหยุดใช้ จบเลย พระเจ้าบอกเกิดการล่อลวงเกิดจิงยโส พระเจ้าใช้ไม่ได้ เหมือนใครครับ เหมือนซาอูล ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองที่จะไปถวายเครื่องบูชาไปทำ ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองที่จะมาสอน ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองที่จะไปทำแบบนี้ แต่เอาสิ่ง เอาตำแหน่ง เอากำลังที่พระเจ้าให้ เอาการเจิมที่พระเจ้าให้ ไปใช้เกินขอบเขตหน้าที่ จบครับ อย่างเลวร้ายคือพระเจ้าเลิกใช้ อย่างร้ายที่สุดแบบบาลาอัม เอาการทรงเรียกเอาของประทานของพระเจ้าไปใช้หาเงิน จบครับ พระเจ้าบอกเลย ผู้รับใช้ชั่ว เรามีคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า แต่เรามีผู้รับใช้ที่ดีและก็ชั่ว ดังนั้นเราจะสังเกตเห็น ซีโมนนักวิทยาคม อยากได้ฤทธิเดชเอาเงินไปกองที่เท้าอัครทูตขอให้ข้าพเจ้ามีฤทธิเดชแบบนั้น ให้เงินของเจ้าพินาศไปกับเจ้า พี่น้องครับ อย่าเป็นเหมือนซีโมนนักวิทยาคมคนนั้น ที่อยากได้ฤทธิเดช อยากวางมือและพระเจ้าจะทำอย่างนั้น พินาศครับ ผมเตือนแล้ว บอกแล้ว สอนแล้ว พระเจ้าเปิดเผยให้ผม สามปี ย้อนหลังที่ผ่านมาจาก เจ็ด ปีในพันธกิจ พี่น้องจะสังเกต ผมไม่จัดงานรับการเจิม ผมกลับใจใหม่ และผีมันโผล่เลยนะครับ ข้าโจมตีเองไม่ได้ พระเจ้ามอบสิทธิอำนาจเพิ่มขึ้นในการจัดการวิญญาณชั่วเหล่านี้ พระวิญญาณปลอมเหล่านี้ เพราะกลับใจยึดพระวจนะของพระเจ้า และผมอยากหนุนใจท้าทาย พี่น้องครับจงระมัดระวัง มันไม่ได้ทำให้ท่านสูงขึ้นครับ มันทำให้ท่านต่ำลง เพราะท่านจะเป็นศัตรูกับพระเจ้า การที่ท่านอยากมีอะไรพิเศษ อยากเป็นคนพิเศษ โดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพระวจนะ ด้วยความถ่อมใจ ท่านจะเป็นเหมือนซาตาน ท่านจะถูกล่อลวง ความหยิ่งยโสอยากสูง อยากนั่งในพระที่นั่งของพระเจ้า อยากเป็นเหมือนพระเจ้า การอยากเป็นเหมือนพระเยซูเริ่มต้น มีชีวิตเหมือนพระเยซู และพระองค์จะตามหาเราเอง เมื่อเรายอมเปลี่ยนชีวิตของเราเป็นเหมือนพระเยซู พระองค์จะตามหาเราเอง พระองค์ตามหาดาวิด พระองค์ตามหาซาอูล พระองค์ตามหานางมารี พระองค์ตามหาโยเซฟ พระองค์ตามหาเปโตร พระองค์ตามหาเปาโล แต่หลายครั้งเมื่อเรายอมกับพระเจ้าเริ่มต้น แต่สุดท้ายเรากลายพันธุ์เหมือนยูดาส เรากลายพันธุ์เหมือนยูดาส เป็นผู้ทรยศ เป็นผู้ที่เห็นแก่เกียรติชื่อเสียงเหมือนซาโลมอน เพศ อำนาจ เงิน วันนี้ผมเตือนท่านและผมก็เตือนตัวเอง ไม่มีการเจิมจากพันธกิจของอาจารย์โอ ไม่มี ไม่มี มีอย่างเดียวคือมารับการฟื้นฟูเสริมกำลัง และพระเจ้าจะแตะ พระเจ้าจะเรียก พระเจ้าจะหนุนใจ พระเจ้าจะปลดปล่อย สุดแล้วแต่พระเจ้า แต่พื้นฐานคือเดินด้วยความถ่อมใจบนพระวจนะของพระเจ้า มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงที่พระเจ้าพอพระทัยโปรดปราน หัวใจของท่านครับ คือที่ที่ผีจะดลใจ จะทำงานจะล่อลวง พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้า และอย่าไปหลงกลอุบายที่ถูกพวกเขาเรียกว่าฝ่ายวิญญาณฟาริสีบอกว่าเอาพระวจนะของพระเจ้าแล้วจะเป็นเหมือนฟาริสี ผมบอกมันมีสองฟาริสีใช่ไหมครับ ฟาริสีที่รู้พระวจนะของพระเจ้าและไม่ได้ทำตามใจ และไอ้ฟาริสีที่โอ้คิดว่าตัวเองแน่ในฝ่ายวิญญาณ สุดท้ายก็เป็นฟาริสีฝ่ายวิญญาณ ไม่ถ่อมใจ ไม่ถือพระแสงของพระวิญญาณ เกินขอบเขต เกินสิทธิอำนาจของพระเจ้าที่พระเจ้าประทานให้ เจ๊งครับ ผมเตือนพี่น้องแล้ว แล้วหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ไม่ตัดไม่ต่อมาแล้ว ลุยเลย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับ
พระเจ้า
ทำไม
พระเจ้าแกจำข้า เอาความใส่ใจ ของแก ที่พระองค์ใส่ให้แก
โอ้ย ทำอะไร
แก ก็ เป็นคน ไม่ดีพอ เหมือนกัน
แล้วทำไม
แต่ แก กลับใจอย่างรวดเร็ว หัวใจของแก ตอบสนอง อ๋อ พระองค์อย่างรวดเร็ว พระองค์ให้แกะ เฝ้า ดูแล แกะของพระองค์ แกะ ก็เฝ้าดูแล แม้แกะจะเหนื่อย แต่แกะก็ยัง ข้าพ่ายแพ้ ต่อสิ่งนี้
เนี่ยถ้ามันแพ้พูดจริงจบเนี่ยซื้อส้มตำมาฝากผม อธิษฐาน เฮ้ยไม่ต้องไล่ พระเจ้าไล่ให้ ไม่ต้องสั่ง เพียงแค่ยืนดูชัยชนะของพระเจ้า โอ้ออกจากใจหมดแล้ว ผมก็เป็นคนบาปนะผีมันก็รู้ แต่เรายืนขึ้นบนความชอบธรรมของพระเจ้าและกลับใจใหม่อย่างรวดเร็วและถ่อมใจลงชนะครับ เนี่ยถึงบอกแล้วสงครามฝ่ายวิญญาณ สงครามฝ่ายวิญญาณอย่างนี้นะครับอยู่ที่ใจล้วนๆ เฮ้อ นะเห็นไหม สนุกเลยงานนี้
เจ้าสู้สุดตัว เจ้าเจ้าคนรับใจ มันไม่รับใจพระเจ้าพระเจ้าจะไม่รักมัน ไม่รับใจไม่ใหญ่
แล้วทำไมเองโผล่อย่างผู้แพ้วันนี้
กูก็ไม่อยากอยู่กับกูอ่ะ ไม่อยากจะไปกับกู กูไม่อยากให้มันไป
ถูกส่งมาทำอะไร
แย่
เข้ามา เข้ามาทางไหนพูด
ประตู ประตู
เข้ามาทางไหน
ประตู
ประตูอะไร
เข้าใจ
รับอะไรของเองมา
ไป
รับอะไร
ไป
ไฟและเองพาเขาทำอะไร